สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันกับช่องหนึ่งฟอร์ดนะคะ วันนี้นะคะหนึ่งนำรถมารีวิวนะคะ อยู่ที่ศูนย์ซ่อมสีตัวถังของ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ คันนี้นะคะมาในรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus สี่ ประตูนะคะ ราคาค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ ตัวเครื่องยนต์นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ บรรจุได้ถึง หนึ่งจุดสาม ตันกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรอบคันกันเลยนะคะ ว่าคันนี้หนึ่งแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้าง เชิญเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูด้านหน้าชุดแต่ง เอ็กซ์ แอล Plus สีขาวคันนี้กันเลยนะคะ ด้านหน้านะคะหนึ่งเปลี่ยนชุดหน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider ให้กับลูกค้านะคะ มาพร้อมกันชนนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็กระจังหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับคำว่า เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ มาในตัวสีแดงนะคะ ทำให้ตัดกับตัวรถนะคะ ตัวไฟ แอล อี ดี สามดวงนะคะ มาในสีส้มนะคะ อันนี้สามารถเลือกสีได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีส้มหรือสีขาวนะคะ สั่งน้องหนึ่งได้เลยนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ เดิมทีแล้วนะคะ ของรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ จะไม่มีมาเนาะ อันนี้หนึ่งก็ติดให้กับลูกค้าเพิ่มเติมไปด้วยนะคะ ชุด เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider นะคะ สัญลักษณ์ของเขาก็จะมาเป็นไฟตัว C แบบนี้นะคะ วิ่งกลางวันให้กับลูกค้าไปเนาะ ข้อไฟหน้านะคะ หนึ่งติดให้กับลูกค้าเพิ่มเติมไปด้วยนะคะ ด้านบนฝากระโปรงนะคะ หนึ่งจะติดเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ เต็มฝากระโปรงให้กับลูกค้าแบบนี้ไปนะคะ ทำตัวแรดนะคะ เป็นสีแดงนะคะ ให้เข้ากับชุด เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตรงด้านนี้นะคะ อ่า ถัดมาด้านข้างนะคะ จะเป็นซุ้มล้อ หก นิ้วนะคะ แบบมีหมุดนะคะ มาพร้อมกับแม็กยางนะคะ แม็กนะคะ เป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะ ลายดอกไม้นะคะ ยางนะคะ เป็นยางมอนเตอร์ เอ ที สาม นะคะ วิ่งได้ทุกสภาพพื้นผิวนะคะ ตัวนี้ ถัดมานะคะ ที่น้องหนึ่งชอบมากๆเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านนี้ที่เลือกลายสติกเกอร์นะคะ ก็จะมาเป็นสติกเกอร์ลายสาดโคลนนะคะ ทำให้ตัวรถดูเด่นนะคะ ก็คือเป็นสติกเกอร์สีแดงแบบนี้เลยค่ะ รถดูโดดเด่นมากๆเลยนะคะ สั่งแบบไหนน้องหนึ่งจัดให้ได้ทุกแบบเลยนะคะ อันนี้ลูกค้า request มาเนาะ สวยมากๆเลยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นฟิล์มนะคะ หกสิบ รอบคันเช่นเดิมเลยค่ะ กันสาดนะคะหนึ่งติดให้กับลูกค้าทั้งสี่ด้านนะคะ พร้อมกับราวหลังคาแบบนี้ไปเลย เบ้ารองมือนะคะหนึ่งก็ติดให้กับลูกค้าเพิ่มเติมไปด้วยกันรอยขีดข่วนนะคะ ด้านหลังนะคะหนึ่งก็ติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปก็คือ roll bar Outlander แบบขายาวนะคะอ่าบรรทุกของขนของอะไรนะคะ สามารถรัดได้จริงใช้งานได้จริงเลยนะคะ ตัวนี้ ถัดมาด้านท้ายนะคะ ก็จะเป็นครอบไฟท้ายนะคะหนึ่งติดให้กับลูกค้าเพิ่มเติมไป พร้อมกับเบ้ารองมือกระบะปลายดาบนะคะ ติดให้ลูกค้าเพิ่มเติมไปด้วย กันชนท้ายนะคะ จะมาเป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะของ Outlander นะคะ พร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงนะคะสำหรับลากจูงเนาะใช้งานได้จริงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันนะคะ คันนี้ที่หนึ่งทำเพิ่มเติมก็คือเบาะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ไฮไลท์ของเราอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือเบาะสีแดงนะคะคันนี้ อันนี้ลูกค้า request มาเนาะลูกค้าถูกโฉลกกับสีแดงนะคะหนึ่งก็จัดให้ลูกค้าได้เลยค่ะ คันนี้ก็คือเบาะสีแดงนะคะ ตัดด้วยสีดำนิดหน่อยนะคะ ตรงนี้เนาะลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ มีทุกสีนะคะหนึ่งสามารถจัดให้ได้เลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ อย่างที่ทราบกันก็ของ Ford นะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ เบาแรงผ่อนแรงเนาะผู้หญิงขับได้สบายนะคะ ตัวจอนะคะนี่มาจากโรงงานนะคะ เราไม่ได้เปลี่ยนให้กับลูกค้าไปนะคะ ก็เป็นตัวจอ สาม นิ้วนะคะ เล่นได้ทั้ง โอ เอส แล้วก็ Android นะคะ ปกติเลย ภายในห้องโดยสารก็จะกว้างนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดประตูด้านหลังให้ลูกค้าดูกัน นี่ห้องโดยสารนะคะ ก็จะเก็บรายละเอียดให้ทุกชิ้นงานนะคะ เบาะแดง ห้องโดยสารกว้างแบบนี้ไปเลยค่ะ สุดยอดมากค่ะคันนี้สวยสวยจริงๆ หนึ่งยังชอบเลย เบาะแดง สติกเกอร์แดงนะคะ สุดยอดมากๆ เป็นไงบ้างคะสำหรับ Ford Ranger เอ็กซ์ Plus คันนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรหาหนึ่งได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก สอง เก้า หก หก สี่ นะคะ น้องหนึ่งเปลี่ยนเบอร์โทรใหม่นะคะ โทรมาเบอร์นี้เท่านั้นนะคะ ถ้าไม่สะดวกที่จะโทรนะคะ ก็สามารถ add ไลน์ คิว อาร์ Code ตรงด้านนี้นะคะ เป็นไลน์ส่วนตัวของน้องหนึ่งนะคะ หรือถ้าไม่สะดวก add ไลน์หรือว่า คิว อาร์ Code นะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้ตรงนี้นะคะ ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้น้องหนึ่งหรือว่าทิ้ง คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัวไว้ให้น้องหนึ่ง เดี๋ยวหนึ่ง add ไลน์กลับหาค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจรถ Ford ทักหาหนึ่งได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หนึ่งขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ